สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมส่วนทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเจอกันก่อนนะครับล่วงหน้าประมาณ12 ชั่วโมงนะก็คือ 18 นาฬิกานะครับทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะเป็นห้องที่เอาไปสำหรับเรียนนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขของเป็นชั้นเรียนของครูเอกนะครับก็ใครที่ลงสมัครเรียนก็จะอยู่ห้องนี้แหละแล้วก็จะได้รับฟังรับชมรีวิวก่อน YouTube แน่นอนประมาณ12 ชั่วโมงนะ โอเค วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube ซึ่งเป็นกลุ่มที่ครูเอกสนใจทีเดียวเพราะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่เลขในกระแสเบอร์มงคลทั้งหมดนะครับกลุ่มเลขวันนี้ก็คือกลุ่มเลข6937นะครับ6937ครูเอกตั้งชื่อว่าจริงจังสร้างสรรค์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับแน่นอนว่าที่วันนี้มาพูดถึงกลุ่มนี้แล้วคุยให้ความสนใจก็คือพอแยกเลขคู่ออกมาคู่ลำดับมามันจะได้3คู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับคู่แรกนะครับ6996นะ คู่ที่2 3993แล้วก็คู่ที่3 3773คู่นี้แหละ3773เป็นเลขที่ จะบอกว่า เป็นเลขที่ คนกลัวมากๆคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้ กลัวมากๆนะครับกลัวมากๆเพราะว่าเลข37เนี่ยเวลาไปทำนายไม่ว่าจะเป็นตำราไหนก็ตามเนี่ยมักจะไปในเชิงลบเสมอ ใช้กำลังเยอะต้องมีเกิดอุบัติเหตุต่างๆนานาเนี่ยเจอบ่อยมากๆสำหรับเลขคู่นี้ก็คือเจอคำทำนายพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะครับอยู่ตลอดเวลาซึ่งถามว่าส่วนตัวครูเอกก็ เล็งเห็นแบบนั้นไหม ก็ส่วนหนึ่งครับเพราะว่าที่มาที่ไปจริงๆถ้าใครอยากจะดูย้อนหลังเต็มๆนะไปดูที่ช่อง เลขคู่3773ที่ครูเอกทำรีวิวไว้นะครับ เพราะว่าเลขคู่นี้เพราะเลข3คือความรุนแรงเนาะเลข7คือความหนักหน่วงอะ พอรุนแรงกันหนักหน่วงก็อาจจะตีความไปในเชิงนั้นได้ว่าอ๋อมันจะมีเจอแต่เรื่องพวกนี้แหละก็ให้ระมัดระวังอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าถามในมุมอื่นๆนะเดี๋ยววันนี้มาคุยกัน ว่ามันสามารถแยกย่อยแตกความไปยังไงได้บ้างนะครับ <coughs> อ่ะมานะครับอ๋อก่อนอื่น ถ้าใครอยากชมแบบเลข3ตัวของกลุ่ม4ตัวนี้ครับก็จะมีกลุ่มเลข7 3 9 9 3 7แล้วก็3 9 6 6 9 3นะถ้าใครอยากจะดูรีวิวแยกเป็น3ตัวกลับไปดูได้นะครับบางคนถามว่า4ตัวยังไม่มาไปดูตรงไหนก่อนได้บ้างคะครูอะไรอย่างเงี้ย นะไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับไปดูตรงนี้ก็ได้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่แหละ เลขกลุ่ม3ตัวนี่แหละแยกออกไปรอไปก่อน แต่เลข3ตัวกับเลข2ตัวบอกไว้ก่อนนะเป็นการรีวิวแบบภาพรวมแต่ถ้า4ตัวนี้ fix ตำแหน่ง ภาพรวมอาจจะแบบอาจจะ เหมารวมอะว่าจะประมาณไหนอะไรยังไงแต่ถ้าเป็น fix ตำแหน่งเนี่ย มาดูเลยกันนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้ <coughs> พอตั้งชื่อว่าจริงจังสร้างสรรค์เนี่ยก็เลยน่าจะสื่อไปถึง แนวความคิดการตัดสินใจนะครับผมขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับคนลงท้ายเลข7อันนี้สำคัญเลย ส่วนใหญ่แล้วคือถ้าเกิดว่าพูดถึงตำแหน่งต่างๆในเบอร์ที่ เลขไหนที่เขากลัวที่สุดนะครับ สำหรับผมนะมันมีอยู่2เลข ที่คนกลัวมากๆเลย นะครับอันดับ1ที่กลัวนะที่กลัวว่าไม่อยากให้อยู่ท้ายคือเลข7อันดับ1นะเลข7อันดับที่2คือเลข0ทั้งนั้นที่0เนี่ยในความรู้สึกผมคือ มันน่ากลัวสุดเพราะมันแบบ มันเบี่ยงสุดอะแต่คนน่ะพอให้เลือก0กับ7บางคนเลือก0ด้วยซ้ำ ให้เลือกอะเพราะอะไรเพราะ7มันเป็นเลขของความหนักหน่วงความ ทุกข์ยากความลำบาก การโค้งการคิดแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเขาเลยไม่เอากัน ของคนเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบทางแบบนี้อยู่แล้วแต่ถามว่าจากที่ประสบการณ์ที่ครูเอกทำนายมาแล้วมีเจอคนใช้เลข7ท้ายๆเยอะ ถามว่ามันดีไหม หรือว่ามันมีความแบบที่เขาว่ากันไหมมันก็มีครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือเชิงบวกของคนที่มีท้าย7เชิงบวกนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวตนคนที่มีเลขท้าย7เนี่ยเชิงบวกคืออะไรอย่างแรกคือเขาเป็นคนที่มีความ ในตัวเขาเองเวลาเขาจะศึกษาอะไรหรืออยากจะเรียนรู้อะไรเขาอดทนนะ ยังไงก็ต้องรู้ให้ได้อะ สามารถ พยายามที่จะทำสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลาคือไม่ต้องจำเป็นต้องคือมันข้ามคำว่า passion นึกออกไหมสำหรับผมคือมันเหมือนมนุษย์อัตโนมัติถ้าอยากจะทำเนี่ย ก็ทนทำได้จะนานแค่ไหนก็ยอม ก็ทำได้ไม่ได้สนใจอะไร ประมาณเนี้ย ก็จะทำไปเรื่อยๆนี่คือข้อดีนะ2ก็เปิดกว้างยอมรับทุกเรื่อง คือสมมุติว่าใครอะไรมาถ้าเกิดว่าเขาต้องรับผิดชอบหรือว่าเขาจะต้องดูแลหรือต้องทำอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ เรื่องอะไรก็ได้ทำหมด นี่คือข้อดี นะครับ แต่ ข้อด้อยคือพอเขาเลือกสิ่งนั้นๆต่างๆมาแล้วเขาต้องทำให้ได้ไงเขาต้องจริงจังเขาต้องตั้งใจ นะครับในชั้นเรียนเคยถามผมว่าถ้าเกิดว่าเรื่องการเรียนรู้เนี่ยเรื่องการเรียนรู้แบบ ประมาณว่า เป็นความการเรียนเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยเลขไหนเด่นแน่นอนก็ต้องพูดถึงเลข5นะดาวพฤหัสดาวครูนะครับแต่สำหรับผมนะถ้าต้องการรายละเอียดหรืออ่านหนังสืออะไรเนี่ยที่แบบ ให้รายละเอียดเยอะๆเนี่ยผมชอบเลข7 เลข7มากกว่า สมมุติถ้าเลข5ถ้าเทียบกันง่ายๆนะครับเลข5คือคนที่อ่านหนังสือแบบจับใจความเอาภาพรวม อาจจะมีการทบทวนผมเรียกว่าทบทวนนะ เลข5เนี่ยเพราะเขาอาจจะไม่ได้อ่านทุกตัวอาจจะกลับมาทบทวนว่าตรงนี้อยู่ไหนอ่านเพื่อ หาความเข้าใจ แต่ถ้าเป็นเลข7เนี่ย ถ้าเป็นเลข7อ่านหนังสือไปแล้ว อ่านรอบแรกเนี่ยคืออ่านทุกบรรทัด อ่านยันสารบัญบรรณานุกรมอะไรพวกเนี้ย <laughs> อ่านทุกอย่าง อ่านหมด นะครับอ่านหมด พอมาอ่านรอบ2เลข7ก็จะอ่านหมดเหมือนกัน อ่านเหมือนเดิมเหมือนรอบแรกเลย นี่คือความเป็นเลข7รายละเอียดเยอะจริงๆแต่ถ้าถามว่าคนเลข7ชอบที่จะท่องตำราไหม ถ้าไม่ได้โฟกัสว่าต้องเป็นการท่องนะ เขาไม่ได้เป็นคนชอบเรียนแบบท่องจำหรืออะไรเขาเป็นคนชอบใช้ เขาเรียกว่าอะไร ชอบให้เกิดความรู้แบบ outdoor learning อ่ะแบบต้องไปเจอจริงๆทำจริงๆลงมือทำจริงให้เห็นกับตา บางคนก็เลยมองว่าเลข7เยอะเนี่ยก็จริงก็เป็นคนเยอะนั่นแหละ คืออยากให้มันเห็นกับตา ครับประมาณนั้น ส่วนเลข5เนี่ยก็จะประมาณว่า อ่ะไม่ต้องไปถึงกับที่ก็ได้เอามาอ่านทำความเข้าใจอะไรเงี้ยก็ได้แต่ก็เป็นความองค์ความรู้เหมือนกัน อันนี้คือความต่างเพราะฉะนั้นคนเลข7ท้ายเนี่ยเขาถึงไม่ค่อยชอบกัน มันดูเครียดนะ <laughs> นี่คือ7ท้าย แต่ข้อดีอย่างที่บอกว่าละเอียดมากนะครับตำแหน่งต่อมาครับตำแหน่งต่อมา แนวคิดเป็นเลข3เปิดกว้างกล้าคิดกล้าทำเพราะฉะนั้นคน37เนี่ยถ้าล็อกเป้าทำอะไรเนี่ย มันทำแน่ๆทำชัวร์ๆนึกภาพแบบ เราสู้กับใครสักคนแล้วถึงเขาจะสู้กับเราไม่ได้เขาก็ยังจะยืนขึ้นมาเหมือนนักมวยอ่ะ นักสู้อ่ะที่แบบ ถ้ากรรมการไม่จับแยกก็จะชกต่อนึกออกมาสู้ไม่ไหวแต่ก็จะสู้อ่ะ ประมาณนั้นเลย37อ่ะไม่ยอม มุ่งมั่นตั้งใจสูงมากจริงจังสุดๆถ้าถามว่า35ที่ว่าเขาว่าเด็ดขาดสู้37ยังไงไม่ได้อันนี้จริงจังมากทุกเรื่อง ถ้าโฟกัสนะ ถ้าโฟกัสนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9ครับ เป็นเหมือนการขยายความของกลุ่มนี้ให้รู้สึกว่า ให้เราเขาจะทำไงก็ได้ให้มันสำเร็จอ่ะ937เนี่ยทำไงก็ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำจนมันสำเร็จสร้างโอกาสของความคิดไอเดียนั้นที่เขาหรือว่าเรื่องไหนที่เขา โฟกัสนะ ให้สำเร็จ จริงๆเขาโฟกัสแทบทุกเรื่องอะแล้ว937เนี่ยถ้าถามว่าทิ้งงานไหมสำหรับผมผมมองว่า ไม่ทิ้ง เอาวิธีไหนก็ได้ยากลำบากก็เอา ขอให้งานสำเร็จ นะนี่ข้อดีนะ โอกาสในความสำเร็จมีสูงมาก แต่แน่นอนครับมันเครียดมันเหนื่อยมันอยากได้ไงมันต้องเอาให้ได้ <laughs> มันไม่ทิ้งอะไรทั้งนั้นน่ะตั้งความหวังอะไรว่าต้องทำให้ได้นี่คือ937นะแล้วทีเด็ดสุดนะตำแหน่งงานเป็นเลข6ต้องออกมาดูดีด้วย ต้องเป็นงานที่แบบว่าผมคิดยังไงต้องออกมาอย่างนั้น ถ้ายิ่งคิดไว้ดีคิดไว้สวยไว้งามไว้เลิศไว้หรู ผลงานก็ต้องออกมาเลิศหรู สุดๆนะครับไม่เคยทำออกมาเล่นๆนะทำจริงจังทุกอัน ทำจริงจังทุกอัน แล้วต้องดูดีด้วยไม่ใช่ธรรมดาคือมันต้องดูดีมันต้องตอบโจทย์ที่เขาทำไว้ สร้างสรรค์สิ่งต่างมันต้อง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยเขาแกสร้างวัดอะ <laughs> ในหัวแกยังไงวัดก็จะออกมาอย่างนั้นน่ะ คือจริงจังมาก จริงจังสุดๆนะครับเพราะนั้นถามว่าข้อดีคืออะไรข้อดีคือการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแต่ข้อด้อยคือมันเครียดครับ ต้องออกมาให้ดีด้วยเลยมันยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่เลยแต่ถ้าถามว่าถ้าใครเป็นลูกน้องหรือใครที่เป็น ที่เรามีลูกน้องคนแบบนี้โหเราชอบนะผมเป็นหัวหน้าผมชอบนะเพราะมันจริงจังให้งานอะไรไปมันตั้งใจทำให้ดี แต่คนใช้อาจจะเหนื่อยหน่อย <laughs> นะครับนี่คือ ด้านหลังส่วนบุคลิกด้านหน้าดูดีนะครับแต่เขาแค่เป็นคน หน้าบึ้งไม่ค่อยพูดอ่ะ พูดจาโผงผาง นานๆพูดทีแต่พูดทีนี่จุกอ่ะ นะครับแต่เขาดูดีนะแต่งตัวดีแต่งตัวดี693เนี่ยแต่งตัวดี แต่งตัวดีเลยแหละ มีความแบบ ร่างกายนี้ถ้ามี3ข้างหน้าเนี่ยผมมองว่าร่างกายนี่ฟิตเนี่ยยิ่ง37ด้วย6กล้ามเนื้อแน่นเป็นมัดๆนะครับชอบออกกำลังกาย ประมาณนั้นแล้วก็แต่งตัวดีด้วยแต่ การแสดงออกเป็นคนแข็งๆอ่ะ เป็นคนแข็งๆเป็นคนจริงจังอ่ะ ดุถึงหน้าตาจะดูผ่องใสยังไงก็ตามแต่ดูดุอ่ะ ดูแบบแข็งๆเลยนี่คือสีตัวหน้า ก็พิจารณาดูนะครับว่าชอบไม่ชอบยังไงนะ ต่อไปเรื่องเสริมนะครับอันนี้หน้าหลังไปแล้วนะเรื่องเสริมเรื่องความรัก จริงจังอ่ะต้องได้อย่างที่ <laughs> อย่างที่คิดไว้ในใจมันก็เลยอาจจะทำให้ ความสำเร็จในการใช้ชีวิตมันอาจจะ ความใช้ชีวิตเกี่ยวกับความรักมันอาจจะ ลำบากนิดนึง นะเพราะคุณจริงจังอ่ะเจอใครเจออะไรก็ตามที่แบบจะคบกันเลยต้องจริงจังต้องแบบต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้น เรื่องเยอะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคู่แล้วเขาก็ถือว่าเป็นคนที่แสดงออกซึ่งความ เขาเรียกว่าอะไรครับ ความรักแบบมั่นคงอ่ะอยู่พอสมควรเลยนะเพราะเขาแบบพอได้แล้วไงอยากได้แบบไหนก็จะได้มาแล้วก็จะแบบ ดูแลให้เต็มที่แต่เนี้ยต้องระวังเพราะบางทีความที่แบบถ้าคุมตัวเองไม่ได้ความที่รักมาก หลงมากได้คนอย่างที่เรามุ่งหวังไว้แล้ว แล้วอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราหวังมากๆเนี่ยบางทีมันก็เครียด เพราะนั้นความรักอ่ะก็ให้ผ่อนปรนบ้างแล้วจะดี คุณเป็นคนจริงใจอ่ะดีแล้วแต่ถ้า แต่ถ้ามันแบบจริงจังแบบจนเครียดอ่ะจนแบบว่าเฮ้ยแฟนฉันสวยแฟนฉันหล่อมากขี้หึงอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นคนเหวี่ยงแรงด้วย <laughs> เลขกลุ่มนี้ นะครับก็ให้เรามาระวังข่มจิตข่มใจไว้ นะครับอย่าใช้อารมณ์ที่มันรุนแรงนะครับมากเกินไปแล้วจะดีมากเพราะคุณเป็นคน รักจริงใจอยู่แล้วนะครับอ่ะสุดท้ายเรื่องการเงิน ถ้าเอาเฉพาะเรื่องหานะว่าหาเก่งนะระดับหนึ่งเต็ม10ผมให้9เลย เอาเลขแบบเอาเงินแบบจับต้องได้เลยขยันมาก อยากได้อะไรต้องอยากได้เงินเท่าไหนอะไรยังไง หามาให้ได้ขยันในการหาเงินมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเงินที่แบบมากมายแบบขั้นก้าวกระโดดแล้วแต่ขยันจนได้มีรายได้นะครับ ส่วนเรื่องบริหารจัดการ ก็ระดับหนึ่งครับไม่ได้เลวร้ายมากแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดที่ว่าเก็บเงินอยู่มากๆเลยเอาเป็นว่าเต็ม10ให้สัก8แล้วกันสำหรับเรื่องของการบริหารจัดการเพราะถ้ามีเรื่องให้ใช้เขาก็ใช้แต่ว่า ทุกอย่างมันก็เป็นอยู่ในสิ่งที่เขาอยากได้อะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะถ้าจะจ่ายเงินกับสิ่งที่เราอยากได้มันก็ไม่แปลก นะครับภาพรวมเต็ม10ผมให้ 7.5 นะครับ 7.5 ถึง 8 แล้วกัน ประมาณนั้นเอ้ยไม่ใช่ดิให้ 8.5 นะครับถ้าแบบเก็บดีๆก็ให้ถึง9นะเพราะว่าไอ้หาได้9เนาะอันนี้ได้8นะครับให้ประมาณ8ถึง 8.5 นะครับก็ถือว่าโอเคนะแต่แค่มันเหนื่อยในการหาแค่นั้นเอง <laughs> แบบอยากได้มันต้องเก็บกดอ่ะจะต้องงี้ต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้มันจะมีความเครียดหน่อยแต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเค สรุปก็คือเลขเนี้ย ก็ค่อนข้างเครียดแหละมันอยากได้แล้วมันก็ต้องได้ใช่ไหม ถ้าคือรู้ว่า เราต้องหาตั้งใจหาตอนนี้ก่อนเพื่อให้อนาคตเรามีอนาคตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเลขกลุ่มนี้ก็ ถ้าใครคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาต้องสู้ต้องฝ่าฟัน ก็ไม่แปลกครับจนกว่าคุณจะได้รหัสใหม่ หรือคุณแบบชีวิตคุณจะเปลี่ยนกรรมคุณเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวรหัสเลขเข้ามาใหม่ถ้าเกิดว่าคนที่ขอมานะมีรหัสนี้อยู่ในตัวก็ถามตัวเองก่อนว่า ชีวิตมันเหนื่อยแล้วตอนนี้มันพอไปได้ต่อไหม มันแบบไม่ต้องลำบากเท่าเดิมไหมก็ลองเปลี่ยนแปลงดูแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องสู้ยังสู้อยู่ยังต้องสู้อยู่ยังต้องแบบมุ่งมานะมุ่งมั่นเพื่อให้มาซึ่งรายได้ในการจุนเจือครอบครัว เลขนี้มันก็ตอบโจทย์เพราะคุณไม่ยอมไง ไม่ยอมที่จะมีแบบ ไม่ยอมที่จะไม่มีอ่ะคุณจะมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะ มันก็เลยเครียดหน่อยต้องเข้าใจนะครับก็หาวิธีพักผ่อนเอาครับนอนหลับพักผ่อนไปเที่ยวบ้างนิดๆหน่อยๆหรือนั่งสมาธิทำบุญสวดมนต์เงี้ยก็ช่วยได้เยอะนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรหัสก็ได้ถ้ารู้สึกว่ารหัสนี้มัน ก็ยังหาเงินได้อยู่ก็ยังมีเงินมีทองเข้ามาอยู่ นะครับอ่ะ ก็น่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยหรือต้องมีหรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ต้องการคำตอบก็ทักเข้ามาทาง LINE ทางเพจทางข้อความนี้ก็ได้ครับ ใครที่ขอมาก็ ลองทักเข้ามาได้ ถ้าเกิดครูเอกว่างก็จะ ตอบให้นะครับ โอเค วันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับ แล้วพบกัน คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ